พี่แอดจะหลับละตา
ตาจะปิดแล้วเนี่ย ดีดีดี
แอดโอ้
เอ้า
my god อ้าวเมื่อวานบอกแล้วนี่ครับ
กูทำอะไรวะเนี่ย
หลับคัสซีมคอนเทนต์เลยนะ
ใครได้บอลนะเมื่อกี้มองเนี่ย
แอดพ่อบ้านเกมเมอร์แซวแซว
อ้าว มาเคโน่
พี่แอดทำไรพี่
มาเคโน่กูทำอะไรแล้วบาโว
ทำไรอะ
แล้วบาโวไม่รับบอลอ่ะ กูง่วงนอนแล้วเนี่ย ยังงงอยู่แล้วบาโวไม่รับบอลนะบาโวกูยืนดูบอล โอ้ยกูง่วงเลยไหม เนี่ยจะจ่ายบอลคือประตูแล้วบาโวกูว่ามึนเนี่ย บาโว